ครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องชาติชายพาลุยครับวันนี้นะพอดีมาเช้าไปหาหมอมาครับผมพี่น้อง นะ หาหมอมาก็ ต้องไป ฝนตกพี่น้องสองสามวัน มาอยู่เขาครับ ก็เลย เสียเด็กแดงงานมั่งตรง ที่น้ำเจาะน้ำบาดาลครับผมพี่น้องดูเขาจะทำอะไรนะ เขาจะทำอะไรไม่รู้ จะทำไว้เอารถเจาะขึ้นหรือเปล่า นะ พอดีก็ถมที่ ครับ ถมที่ เลยได้ผมได้มาต้นบ่ายครับพอดีมัวแต่ไปหาหมอมาเนาะครับ เขาวิ่งกัน แต่เช้าแล้วพี่น้องนะก็โทรตามอยู่ครับแต่ว่าผมมีธุระเนาะติดธุระอยู่พอดีเลย วันนี้ก็ อากาศก็ เพราะว่าพายุเข้าครับพี่น้องนะ พายุเข้าก็ แต่ว่าบ่อบ่อลูกรังของป๋าเบิ่มเราก็ ก็ยังวิ่งได้อยู่ครับผมว่า มันเป็นลูกรังเนาะไงก็ไม่ติดครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานป๋าเบิ่มนะครับผมทีมงานพอผสมทรัพย์นะครับของป๋าเบิ่มเราเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลามีโอกาสก็หนางานที่ผมได้ไปลงก็นะเดี๋ยวจะถ่ายดูครับนะ ถ้าผมมีเวลานะครับผมพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็นะ นานๆจะได้ทำคลิปหนึ่งครั้งครับพี่น้องนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับผมนะ ตอนนี้ชาติชายพาลุยก็ยุ่งๆอยู่กับงาน ทางบ้านด้วยนะครับผม เช้านี้ก็ ไปหาหมอมาครับนะ หาหมอที่โรงพยาบาลมานะ ก็ได้มาสายหน่อย แล้วให้เซเล็กออกไปก่อนเลยครับผมนะขออนุญาตถ่าย YouTube ก่อนนะ พอดี วันนี้วิ่งอยู่ กี่คัน เสียเด็กก็ขับแมคโครครับนะ ป๋าเบิ่มขับเมื่อตอนเช้า ไปเสียเด็กไปธุระมาก็เลยขับแมคโคร ทีนี้ก็เสียแจ็คเสียหมีแล้วก็เสียเบิ่มครับผม สองสามคันครับ สามคันประมาณห้าคันครับพี่น้องนะที่วิ่งกันอยู่เนี่ยนะ ตอนนี้ก็ วิ่งลูกรังนะครับผมนะ เพราะว่าผมว่าหน้าเขาจะเอารถ ที่ว่ารถเจาะบาดาลนะครับผมนะเอาไว้ขึ้นทำเป็นแท่นนะ นะ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะมีโอกาสก็จะถ่ายเลยครับผมพี่น้องนะถ้าผมมีเวลานะเดี๋ยวให้เซเล็กออกไปก่อน อ่ะเต็มแล้วนะ ไปแล้วสองสี่ศูนย์เสียเล็กเราเสียเล็กเรามีสองคันนะครับผมนะ ไม่กล้าอีกหนึ่งคันนะครับ ไปพี่น้องนะเดี๋ยวขออนุญาตเอาดินไปเทก่อนนะเดี๋ยวถ้ามีเวลามีโอกาสจะถ่ายให้ดูเลยนะครับผมนะ